สวัสดีครับผมนะอยู่กับผม เมเดโอเกมนะครับผมนะก็นั่นแหละ มันจะเปิดแล้วนะครับผมนะสำหรับ Sword Art Online Variant Showdown นะครับ ก็ ขอบอกเสียงตรงนี้กันแม่งดังดังไปละ นะผมนะซึ่ง ตอนนี้ตัวเกมมาให้เล่นแล้วนะครับ แต่มันยังเข้าไม่ได้ มันเปิดให้เล่นพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเป็นเวลาญี่ปุ่นนะครับ ก็ประมาณ ตอนบ่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเวลาของไทยเนี่ยก็คือ4ทุ่มนะครับ3ทุ่ม5 59 4ทุ่มนั่นแหละนะครับ ก็รอเล่นเลย <laughs> รอกันเล่นเลยนะครับว่าวันพรุ่งนี้ตอน4ทุ่มนะครับตอนเนี้ย จะเล่นได้และที่สำคัญคือมีภาษาไทย นะครับ เนี่ยตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เนาะก็เนี่ยครับเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็ สุดยอดนะครับ เรารอมานานแล้วนะครับกับเกมเกมนี้ ตั้งแต่เมษาแล้วนะ ก็ใครที่ลงทะเบียนไว้ก็ตอนนี้มันเด้งขึ้นมาให้เราได้กดโหลดเกมแล้วนะครับ แต่ยังเล่นไม่ได้นะครับ เล่นได้วันที่ 21 คือพรุ่งนี้วันนี้วันที่ 20 นะครับ ตอนมันขึ้นมาให้ผมโหลดตอนประมาณเที่ยงนะครับ ผมก็กดโหลดไปแล้ว ก็ รอเลยนะครับ จากพรุ่งนี้เนาะ ก็แน่นอนว่า สบายๆอยู่แล้วนะครับผมโอเค รอมานานอ่ะก็ต้องได้เล่นแล้วแหละนะครับผมอยากเล่นมาก นะครับผมใครที่เป็นแฟน Sword Art ก็รอเล่นกันพรุ่งนี้เลยนะครับ ส่วนสำหรับอีกเกมหนึ่งอย่าง Alice Bedding เนี่ยก็ตอนนี้มี War of Underworld Final แล้วนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ ลงคลิปแหละ หรืออาจจะลงก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่าผมจะเล่นลงไหม เพราะมันเป็นไหนก็ไหนๆแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วอะ War of Underworld รอบสุดท้ายก็ เดี๋ยวจัดให้เต็มที่แล้วกัน นะครับ ส่วนตู้กาชาใหม่ก็เป็นตู้กาชาสุดท้ายเป็น East นะครับผมนะ เป็นตัวละคร original ของเกมนะครับ ก็คือมาตัวสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวปิดละสำหรับเกมนั้นปิดแล้วครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้กันวันพรุ่งนี้นะครับ ตอน4ทุ่มเดี๋ยวลงคลิปเลย ลงคลิปตอนเล่นแรกๆเลยว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอดูเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะเหมือนกับตอน beta test หรือเปล่า ถ้ามันไม่เหมือนเนี่ยก็แย่หน่อย ถ้ามันเหมือนก็คือโอเคครับ เพราะ beta test สามารถรีจนกว่าจะได้ SSR นะครับ ในการเปิดนะ คือรีจนกว่าเราจะพอใจว่าเราได้ SSR ตัวที่เราอยากเล่น นะครับผมนะซึ่งมันก็ดีมากอยู่แล้วนะครับสำหรับระบบเกมแบบนี้ ซึ่งมันดีสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่ยังแบบอยากได้ตัวดีๆก็นั่นนะครับรีได้เรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลบข้อมูลเกมแล้วก็ไม่ต้องโหลดใหม่อะไรเลยนะครับ โอเคครับ ก็ เจอกันพรุ่งนี้ครับผมนะ เวลา4ทุ่มเลย สำหรับเกม Sword Art Online Variant Showdown ครับผม บ๊ายบายครับ